สวัสดีค่ะ วันนี้มินิก็จะมาเล่นหมากเก็บนะคะ คนสมัยยุค เก้าสิบ
จริงดิ
จริง
อ้าว หนูเป็นยุคอะไร
เก้าสิบ
หนูน่ะยุคอะไร
เนาะ
สองพัน
สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด
อ้าวยุคสองพันนะครับ อ้าว เริ่มจากนี่คือ
แอม
หมากอะไรหมากหนึ่ง
มาร์กหนึ่ง
อ้าว เฮ้ยอย่าไปจับตรงนั้นสิมันขี้โกงอะดิ เฮ้ย
อะไรกันเนี่ย ขอวางตรงนี้นะ
เฮ้ย
ดู
เขาไม่ได้เอาจับมาวางแบบนั้นนะ
ดูดีดู
ไม่ได้แล้วมัน ไม่
โดนด่า
ถ้าโดนหัวนี่บันเทิงเลยนะอ้าว โอ้ยหมากหนึ่งหมากหนึ่งจะผ่านไหมเนี่ย
เฮ้ย อ่าแน่นอน เย้ เย้ ไว้
มันไม่ใช่มั้งแบบเนี้ย
ทำไมอย่าทำให้หนูขำดิ
อ้าว
เดี๋ยว
อ้าวต่อไป
มาก ตัว
หมากหมากสอง
จะรอดไหม เดี๋ยวนี้
โอ้โหอย่างนี้เนี่ยจะจับได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ นี่ แล้วก็อย่างนี้ ส่วนอันสองนี่เก็บไว้ เออ
เฮ้ย
นิ้วก้อย เดี๋ยวนิ้วก้อย อ่า
อ่า
ช่วยด้วยอุ้ย เจ็บอู้
คงจะจบกันที่หมากสองนี้นะครับ
เย็น
ไม่รอด
ไอ้จับ
ไม่รอด
เจ็บหลัง